ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะแล้วก็อาจารย์ทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวก่อนไปขออนุญาตให้แต่ละท่านได้ฝากช่องทางหรือว่าสำนักงานติดต่อช่องทางติดต่อหน่อยสักเล็กน้อยค่ะเริ่มจากพี่ เจ้าหน้าที่
ก็ในส่วนของ โรงพักภูพิงนะครับซึ่งก็อยู่ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับถ้ามีอะไรเนี่ยนะครับให้ไป ไม่มั่นใจนะครับติดต่อเดินไปก็ได้ครับ หรือขับรถไปก็ได้โรงพักภูพิงหรือโทรนะครับ191นะครับหรือเปิดเพจโรงพักภูพิงก็ได้นะครับเพจโรงพักภูพิงก็เป็นนะครับ ภูพิงโพลิสนะครับลองเปิดดูได้เลยแล้วมีรูปผมอยู่แต่ระวังเพจปลอมนะครับ แต่ที่ถ้าไม่มั่นใจจริงเดินมาที่โรงพักนะครับ
ค่ะโอเคค่ะ พี่ป๊อปฝาก
พี่กำลังจะเปิดเพจให้กล้องซูมนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เนาะอันนี้คือเพจ Entania My Friend เพจเดียวเท่านั้นนะครับโพสต์แรกปักหมุดจะมี หน้าของ ที่ปักหมุดอยู่ก็จะมีหน้าของพี่ป๊อปและพี่น้ำขิงเป็นโพสต์นี้นะครับถ้าโดยทั่วไปแล้ว Entania My Friend เนี่ยไม่ทักนักศึกษาไปก่อนเว้นเสียแต่ว่ามีกรณีฉุกเฉินเช่นนักศึกษามีความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองฆ่าผู้อื่นทำร้ายผู้อื่น โดยส่วนใหญ่นักศึกษาจะเป็นคนทักมาเพราะฉะนั้นถ้ามีเพจ Entania My Fin ทักไป นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นพี่ป๊อปอย่างเงี้ยต้องการทำนู่นทำนี่ ให้อ่านดีๆนะครับ my friend เท่านั้นและพี่ไม่ทักไปก่อนเนาะนักศึกษาทักมาทำนัดพี่ก่อนได้ที่เพจนี้เท่านั้นยังไม่มีช่องทางการนัดอื่นๆนะครับส่วนของส่วนกลาง ก็จะเป็นเพจ CMU My เนาะ CMU My แค่เพจเดียวเนาะอาจจะมี TikTok แล้วก็มี เพจ Facebook นะครับแล้วก็เหมือนเดิมพี่นักจิตวิทยาไม่ทักไปทำนัดก่อนหรือต้อง บริการนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นไม่มีการทักไปทวงเงินค่าใช้จ่ายในการมารับบริการแน่นอนนะครับ
ค่ะแล้วอันนี้รับเคสต่างคณะด้วยไหมคะ
ถ้าเป็น Entania My Friend รับเฉพาะนักศึกษา บุคลากรและคณาจารย์ของคณะวิศวะเท่านั้นครับแต่ถ้าเป็น
อืม
CMU My รับของทั่วมหาวิทยาลัยเพราะว่า
ค่ะ
Entania My Friend พี่จะเป็นคนดูคนเดียว
ค่ะ
ร่วมกับพี่น้ำขิงนะครับของคณะเราจะมีนักจิตอยู่2คนแต่ถ้าเป็นส่วนกลางก็จะมีนักจิตของส่วนกลางรวมพี่ก็จะเป็นทั้งหมด16คน
ค่ะ อ๋อก็สามารถไปติดต่อที่ CMU Mind ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับตรงชั้น2ศูนย์สุขภาพครับ
โอเคค่ะฟังอาจารย์ที่ปรึกษาก็ ช่วยไม่ใช่ช่วย <laughs> อาจจะสร้างความมั่นใจว่าน้องๆสามารถมาปรึกษาได้ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากบอกนักศึกษาได้เลยค่ะ
ครับก็ นักศึกษาครับก็ไม่ต้องกลัวครับอาจารย์ไม่ดุครับ ส่วนใหญ่อาจารย์บางคนจะเห็นภาพว่าอาจารย์ภาคคอม อาจจะเหมือนลุยเจียหรือเปล่าลุยเจียเหมือนตัวละครหนึ่งเนาะ
หรือจริง
อาจจะบอกว่าอาจจะมีบ้างในบางอารมณ์นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่อาจารย์เราจะเหมือนน้องลีนุกครับก็ขอว่ามาไว้ใจเรามาปรึกษาเราได้อาจารย์ก็อย่างที่บอกตอนแรกเป็นเหมือนที่พักใจเนาะ
ค่ะ
ช่องทางติดต่อของอาจารย์โดยทั่วไปอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะมีช่องทาง ของแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ว่าช่องทางหลักๆที่ทางภาควิชาใช้ก็อาจจะเป็นช่องทางเดียวกับที่มหาวิทยาลัยใช้นะครับ คือ Microsoft Teams หรือทางอีเมลที่มันมี @cmu.ac.th เพราะจะปลอมได้ยากที่สุดแล้วเนาะ ก็อาจจะมีตรงนั้นอาจารย์จะไม่ทักไปขอให้นักศึกษาเติมเงินให้กลางดึกแน่นอนนะครับฝากไว้ตรงนี้
ครับกับเสริมนิดหนึ่งครับถ้าเกิดบังเอิญว่าติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาไม่ได้หรือไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหน
ค่ะ
ไปภาควิชาเลยครับ ถ้าเกิดบางครั้งเราติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาไม่ได้แต่อาจารย์ท่านอื่นๆรวมทั้งบุคลากรพร้อมจะให้ความช่วยเหลือเสมอครับ
ภาควิชาอยู่ที่ไหนครับ
อาคาร30ปีชั้น4ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
อันนี้ภาคคอมนะครับ
ค่ะ
ถ้าคณะติดต่อทางคณะก็ได้นะครับ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะค่ะก็สวัสดีนะคะก็หวังว่าเราจะได้มาแชร์เนาะเคสต่างๆเป็นเขาเรียกว่าอุทาหรณ์หรือว่าเป็นมาประสบการณ์ให้ทุกคนนะคะได้ลอง รู้แล้วก็นำไปปรับใช้ว่าเราควรจะเอ๊ะหรือว่ามี action หรือวิธีการป้องกันยังไงบ้างนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ภูวิงนะคะพี่ป๊อปจาก
ครับ
นักจิตวิทยาของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์เอ็มแล้วก็อาจารย์เอกนะคะก็วันนี้นะคะขอบคุณมากเลยแล้วก็เพื่อนของเรานะคะหวังว่าจะไม่โดนหลอกแล้วเนาะต่อไปอาจจะได้ความรู้
ครับ
<laughs> โอเคอ่ะเอาบ๊ายบายเพื่อนหน่อยฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อย
ก็
ฝากนิดนึงเออแบบเป็นกำลังใจให้กำลังใจก็ได้อ่ะ
ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองโดนหลอกนะครับก็ คิดถึงคนที่ตัวเองรักเอาไว้นะครับผม
<laughs> ก็อย่าลืมไปแจ้งความด้วยละกันนะคะโอเคค่ะสวัสดีก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ